สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง บุญพารวยครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้แอดเองกับป้าพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่บ้านผู้โชคดีนะครับได้หมื่นคูณหมื่น นะครับ งวดที่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจังใดกะ เฮาสิมาเว้ามาจ่าว่าเราฝันว่าจังใด ว่าเราได้ตัวเลขงวดนี้ได้มาแล้วเนี่ยเรา แน่ใจตัวใดนะครับพ่อแม่พี่น้องเขามาแล้วกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนำเด้อครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆคลิปดีๆจากทางช่องครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ จังใดนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับ เฮานำเสนอเพื่อ นะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับในเรื่องฝันหรือว่าสิเรื่องที่สิเล่าต่อไปนี่นะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถูกผิดก็อย่าว่ากัน นะครับ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเอากลับมาคุยกับเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิเว้าว่าจังใดฝันว่าจังใดนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ฟังไปนำใช้วิจารณญาณไปนำนะครับถูกผิดจังใดก็อย่าว่ากันครับเอาตาม บุญพารวยมาครับ
แต่ว่าผมการได้เลขของโอมนี่ จุดธูปนี่บ่ได้ครับบ่เคยเข้าจักเทื่อซื้อธูปมาเสี่ยงก็บ่เข้า บ่มีนำเขาเลยแบบนี้
อืม
ไปวัดก็บ่เคยถามเอาเลขได้เลขจากพระมาก็บ่เข้าจะบ่เข้าเอาไปมาโอมก็เลย บ่เคยไปเอาเลขนำผู้ใดจักเที่ย
อืม
เสี่ยวเลขเจ้าของเอาเลขเจ้าของได้มาแต่ไส ปู่ขอมที่ขุดเพิ่นได้เป็นปู่แปดศอกสมัยขอม บอกโอมในความฝันเพิ่นสิเข้าความฝัน แล้วก็ปู่ พญานาคราชครับ พญานาคราชทุกองค์ทุกเหล่าที่ โอมเป็นเมียเพิ่นคนที่7ในอดีตชาติ
อืม
นี่แหละครับเพิ่นจะมาในความฝันตลอดว่าโอมเป็นเมียเพิ่นหึงหลายแพงหลายฮักหลาย ล่าสุดเมื่อก่อนนี่เพิ่นมาเข้าความฝัน แต่ว่าเรื่องเลขเรื่องเบอร์สิให้แนวทางเนาะ
ครับผม
อย่างงมงายเด้อบอกก่อน
เพื่อเป็นแนวทาง
เฮาซื้อพอได้ฟัง ปู่นี่อันนี้ผมฝันเกี่ยวกับรถผม ปู่เอาผมขึ้นรถ พาให้ผมขับรถพาไปธุระ ผมเลยขับรถออกซอยบ้านไปนี่ ถนนนั่นนะครับมีผู้เฒ่าดำนาเต็มอยู่ไหมครับ
ครับ
ดำนาเต็มเลยผมก็เลยว่าเอาพอ คือดำนาอยู่บนถนนจังซี่ผมรถผมสิไปได้จังไดผมวางสิผมถามผู้เฒ่า
ครับ
ผู้เฒ่าก็เลยบอกว่า สำหรับรถโอมผ่านฉลุยขับไปได้ว่าสั้นผมก็เลยขับบูตมไปกับบูต้นเข้าไป
อืม
หลังจากนั้นค่ะ ผมเลยไปจอดรถไว้รถผมละห้าง ห้างผมละไห้ผมเลยย่างไปบ้านพี่สาวว่าเยื่อยพี่สาวรถผมคือห้างผมขับมาดีๆ คนก็มาทวงว่ารถโอมคือห้างเนี่ยหลังจากนั้นโอมก็เลย
อืม
ขึ้นรถขับรถมาบ้านรถดีขึ้นผมเลยตีรถกลับ สิไปอ้างพี่สาวไปจอดไว้ รถผมก็เลยหาย แล่นไปบ้านพี่สาวไปบอกพี่สาวว่าเบื้องรถผมไม่ได้ห้างกลับมารถผมหายวับไปเลย บ่เห็นรถ
อืม
ไห้ผมน่ะไห้ สะอึกสะอื้นว่ารถเสีย เทิงไห้เทิงเงินเหลียวเห็นพระ พายางมาจากถนนรวยๆเป็นร้อยๆองค์ผมเลยไปก้มกราบพระเทิงก้มกราบเทิงไห้เทิงเห็นตำรวจเลี้ยวก็ซอยบ้านเจ้าของ
ครับ
คล้ายๆเพิ่นรู้เรื่องว่ารถหายจังซี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
ครับ
หรือเป็นเพิ่นมาหยังแต่ก็ดีใจไปเห็นตำรวจว่าสิได้แจ้งความว่ารถหายบัดสะอื้นจนสะเดิดขึ้นมา ขนาดโทรศัพท์ไปหาลูกชายอยู่ต่างประเทศ จนลูกชายว่าตั้งสติดีๆแม่นหยังเกิดเรื่องหยังพ่อฝันว่ารถหายคักหายแน่หาย ผมก็เลยแล่นไปเบิ่งรถผมนึกว่ารถผมหายอีหลี เพราะว่าฝันคือเป็นจริง ผมก็เลยไปตบรถผมว่าโอ้ยยังอยู่ บักหลาให้โชคพ่อเนาะลูกเนาะก็แค่นั้นล่ะในความฝันตอนนั้นเอง นั่นล่ะเลขรถผม ก็จงค่อยใส่ยูทูบเบอร์นี่ไปทายเอาเด้อ
ครับผมครับ
แต่ผมมั่นใจว่าเลขรถผม4โตน่ะออกแน่นอน เกิดมาผมบ่เคยฝันเกี่ยวรถผมป่านนี้จักเทื่อ ขนาดฝันว่าขับซื่อๆก็ออก ฝันว่าไปหันไปนี่ซื่อๆเนี่ยได้นั่งรถเจ้าของก็ออกหรือรถคันเดียวกันฝันหายพังป่านนี้บ่มีเทื่อ
ครับ
นั่นน่ะหลังจากนั้นอมกะ เลขรถมันกะ อันที่ว่าอมให้เป็นงวดก้อนนี่ที่ว่าเด็กน้อยไปซื้อแก้วน้ำมาเนาะ
ครับ
นั่นล่ะเลขรถผมก็มีในหันคือกัน แก้วน้ำที่ว่าซื้อ20
อืม
บาทเลขรถผมก็มี20อยู่หันก็มี
อืม
นั่นล่ะมันก็เลยเกี่ยวพันกัน ที่นี่หลังจากนั้น มา มือก่อนนี่ ฝันเด้ครับหลังจากนั้นมาบ่ฝันหยังโอ้พอดีหลังจาก ฝันว่ารถคันนี้เรียบร้อย แล้วผมมักเลขรถเจ้าของแล้วล่ะอันนี้ที่บ้านมักแล้ว
ครับ
โทรไปบอกน้องบอกนุ่งที่เขาซื้อให้อยู่ต่างประเทศแล้วเรียบร้อย ผมมาฝันอีกเทื่อนึงบัด ผมมาฝันว่าเกิดมาผมบ่เคยฝันแบบนี้จ้าเทื่ออันนี้ครั้งแรกเลย ผมมักเลขตัวนี้ผมเลยมาฝันว่าผมได้นอนนำผู้เฒ่าผู้หญิง3คน
อืม
นอนนี่คือนอน ร่วมเพศกันเลยเด้ครับ
ครับ
นี่ล่ะ พี่น้องก็คิดเบิ่งว่า ผมคิดว่าเลขผมสิเข้า3ตัวแล้วล่ะ
อืม
มีคนผู้หญิงมามักวนมัก3คนผู้เฒ่าแล้วก็ได้เฮ็ดได้ร่วมเพศกันพร้อมได้มีหยังกันพร้อมนะครับ นั่นล่ะหลังจากนั้นผมก็เลยมั่นใจเลขดีใจแล้วล่ะ ต่อมามื้อก่อนนี่ก็เลยมาฝันบัดนี้ มาฝันว่าคล้ายๆผม บ่แม่นคล้ายดอก แฟนเก่าผมที่ว่าผมเป็นเมียพญานาค
ครับ
มาเอาผมคนเนี่ย เอาผมลงไปเที่ยวเมืองบาดาล
อืม
เอาผมน่ะย่างลงปองเมืองบาดาลนั่นแต่ว่าก่อนสิย่างลงมองรอบๆนั่นมีคนขายวัตถุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขายวัตถุมงคลหลายหลาย
อืม
ผมเลยมาคิดว่าสิแม่นเอาผมลงหม่องอัน บ่อน้ำ ไอ้คำชะโนด
ครับ
นี่ล่ะเพราะว่าเครื่องรางของขลังมันหลายแม่คนเป็นตลาดขายแล้วผมก็เพิ่นก็เอาผมลงไป
ครับ
ย่างลงไปแล้วก็อยู่ข้างซ้ายมือผู้ชายคนนั้น เครื่องหนึ่งเพิ่นเป็นคนหล่อ หล่อ
อืม
ผมพยายามเบิ่งหน้า แล้ว พญานาคองค์นั้นผู้ชายองค์นั้นระวังสิล่ะหายข้องใจหรือยังว่าซั่นอย่าต่อไปอย่าสงสัยนะแล้วว่าบ่ให้ผมสงสัยอีกแล้ว ว่าผม เป็นเมียอีหลีตีจังซั่นจังซี่ หรือเมีย อีหลีบ่หรือเมียผู้ใดห้ามเศร้าสงสัยบัดนี้เราเลยถามผมว่าคิดฮอดลูกหลายบ่ นี่ล่ะบ่รู้ผมเงืดตรงนี้ล่ะฮู้ฮอดว่าผมคิดฮอดลูก เราเลยพาผมไปใต้บาดาลคันว่าคิดฮอดลูกแล้วพาลงไปใต้บาดาล นี่เดี๋ยวนี้เฮาอยู่ประเทศเกาหลีแล้วแต่อยู่ข้างล่างว่าซั่น ไปเจ้าเหลียวเบิ่งลูกด้วยว่าซั่นเจ้าเฮ็ดลูกผมเลยเหลียวขึ้นไปเทิง
อืม
เห็นลูกผมแล่นเตะบอลยิ้มปุยๆอยู่ผมดีใจว่าซั่น
อืม
เศร้าคิดฮอด พญานาคองค์นั้นองค์ผู้ชายองค์นั้นเลยว่าคอยดูแลลูกตลอดเราบ่ได้ว่าคอยเราดูแลลูกตลอดเฝ้าดูห่วงใย ไม่ให้เจ็บไม่ให้อะไรไม่ให้ใครทำรังแกว่าซั่น สบายใจได้ว่าซั่นลูกเราเราดูแล พะนะ หลังจากนั้นเราก็เลยพาผมเที่ยวในเมืองบาดาล เราเลยว่านั่งรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปธุระก่อนแป๊บนึง เราเลยไปธุระผมก็เลยไปเห็นเพชรเม็ดนึงเหลี่ยมยอบๆอยู่ก้อนหินผมเลยจับเพชร แกเอาเพชรมาผมเลยเหลียวไปฝาผนัง งานถ้ำ ผมเลยไปเห็นพญานาคประมาณองค์ใหญ่ก็โปมือนี่แหละ
อืม
สีทอง
ครับ
แข็งกี้ดีติดอยู่เป็นพญานาคผมเลยเดมือไปจับจับมึงสิเราไม่ได้กำมึงสิเด้จับมึงสิ ดึงเพิ่นออกมา ออกมาแล้วเป็นตัวพญานาคดิ้นงงเงงงงเงง ผมเอามาได้บาดเอามาหลังจากนั้นเรามา
อืม
แล้วมากอดผมด้านนี้คือเก่า
ครับ
กอดเลื่อยพาผมขึ้นมาสิมาส่งได้บาด
ครับ
ถึงเวลาจะกลับแล้วเดี๋ยว ไอ้จะไปส่งคุณนะสั่น แล้วเรากอดโอบผมกอดผมกับเบิงมารอโพดรอพ่อเอานะเอิกใส่กอดห้างมาได้ผมละนางยุ่งสิล่ะครับพญานาคยุ่งสิ
ครับ
บัดนี้มีผู้ชายคนหนึ่งก็เถิบเข้ามาสิใกล้ๆผมล่ะ คล้ายๆว่า เขาสิไปธุระหรือเขาสิลงไปเที่ยวหรือเขาสิไปธุระแล้วเขามานั่งพักเขาละใกล้ผมเกินไปพญานาคล่ะเหลียวเบิงตาขวางกำลังสิพุ่ง กำลังสิอาละวาดเขา โอ้กำลังอ้าปากเป็นพญานาคเลยแหมตาแดงจึ้งครึ่งหึงใส่ผู้ชายคนนั้นผมก็เลยว่าเขามาธุระผมบอกในความฝัน
ครับ
ไม่เกี่ยวกับโอมไม่เกี่ยวกับเราเขามานั่งเขาทำธุระเขาไม่ได้เกี่ยวกับโอมแล้วเจ้าก็วืบหน้าวืบมาเป็นผู้ชายรอขึ้นคือเก่ากอดบัดนี้ เราจะมาส่งที่รักแล้วนะจะมาส่งคุณแล้วให้กลับบ้าน แล้วเราดึงผมไปกอดเราไปจูบจูบมีความรู้สึกว่าจูบพี่หลีเอาหล่อรอพร้อมป๊าด ตั้งแต่ฝันมาเห็นหน้าเล่า มีอยู่ สองเทื่อนี่แหละเห็นหน้าเราชัดทุกเทื่อจะเลื่อนล่าง งวดออก71ก็เลื่อนล่างโอออก17ก็เลื่อนล่าง ออก17นี่ฝันว่า เราออกไปกอดซื่อๆแต่หน้าบ่ชัด
อืม ครับ
ไปกอดแล้วไปจับอวัยวะเพศเราเลขเลยออก17ก็แม่น
อืม
วังล่าสุดนั่นเลขออก17นั่นก็ฝันว่า เอาผมลงใต้น้ำไว้บาดาล
ครับ
บ่ให้เห็นหน้าให้เห็นเต้าหุ่น แล้วไปจับอันนั้นอีกบัดนี้ผมว่ามันเลขออกตัวเก่าผมก็เลยบ่มั่นใจ ผมก็เลยผ่านไปมันคือสิออกตัวเก่าออกอีหลีแต่ว่าปานนั่นก็ยัง
อืม อืม
ปูขอมดึงไปบ้านหลังนึงบ้านผมโชว์ตัวที่ว่าออก29ได้บ้าน คักบ่ความฝันผม
อืม
ปูนุ่งโจงกระเบนไปโอมจะพาไปเที่ยวบ้านที่โอมไปโชว์ตัวบ้าน เรือนไทย
ครับ
เราเลยซี้ไปเบิ่งเขากำลังจัดงานบักใหญ่เลยบ้านหลังนั้นจัดโตกินท่องหอยอยู่ใต้ตารางเฮือนเต็มอยู่ เราเลยบอกว่าโอมไปบอกแม่เขาปิดประตูด้านหลังนะ
ครับ
เปิดด้านหน้าปิดด้านหลังและบ้านแม่เรามีสองประตูประตูนั่นมีเฮือนเรือนไทยหลังนึงบ้านเลขที่29ติดอยู่หน้าประตู
อืม
บ้านหลังนี้ประตูหลังนี้แต่ว่าที่เดียวกันประตูเขาทางนี้ บ้านเลขที่44อันงวดที่ผ่านมาแล้วนี่บ่แม่นงวดนี้ เว้าเรื่องที่ฝันเป๊ะบัดนี้ ผมก็เลยโทรไปบอกแม่แล้วว่าแม่ บ้านหลังนั้นกับประตูหลังนั้นติด บ้านเลขที่เท่าไหร่แม่เราเลยว่า29แล้วว่าแม่ซื้อ29ให้โอมเด้อเลขลางผมว่าจังซี่เลยเด้
อืม
ท่องหอยยับยางแม่แล้วก็ เฮาบ่ได้ซื้อให้หรือว่าเพิ่นได้ซื้อผมก็บ่รู้เนาะ นั่นล่ะเพิ่นแต่เพิ่นมาบอกว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อครับก็บ่เป็นหยัง
อืม ครับ
บัดนี้มาเข้าความฝันผมเรื่อง มื้อวานมื้อก่อนหลังจากแล้วจูบแล้วเราก็มาส่งผม ส่งแล้วเอามืออุ้มผมน่ะอุ้มผมส่งขึ้นปอง ขึ้นมาก็ไม่เห็นคนขายวัตถุโบราณโอวัตถุอันสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกวัตถุแขวนคออีกหม่องเก่า ผมก็เลยว่าคนขายวัตถุปองขึ้นมาก็มีแต่คำชะโนดเนาะ
ครับ
เท่านั้น ผมเลยผมได้ลงเขาหม่องหันละ นั่นล่ะครับ เว้าแนวทางเนาะ
ครับ
ผมมักเลข เอาผมไปเที่ยวบาดาลผมคิดว่า ตาขันผมฝันเห็นพญานาคยามใดเจ็ดครับเจ็ดบ่เคยพลาด
อืม
พญานาคมาหาผมงวดออก597น่ะเก้าเศียร
ครับ
แล้วก็ดึงผมไปนั่งกลางคือเก่า
ครับ
ตอนออก597น่ะแล้วก็แฟนผมก็อยู่ตรงนั้นอีกคือเก่า
ครับผม
แล้วก็เครื่องค้นกับพญานาคอีก
ครับ
ผมก็เลยตีเป็น597ก็ออก597 งวดออก272ไอ้ผมฝันว่าน้องฮักผมมาจากกรุงเทพผู้หญิงบ่เคยมาบ้านผมเลยเขาบ่เคยมาเขามีแต่โทรศัพท์คุยกัน
อืม
มาเฮือนมาละพญานาคก็เต็มเฮือนน่ะคุยกันน้องผมน้องฮักผมก็เลยถามพญานาคพญานาคเลยเล่าสู่ฟังว่าอยู่กับโอมนี่มาหลายพันปีแล้ว
อืม
รักษาอยู่นี่ไปเฮ็ดหยังบ่ได้ หลังจากนั้นน้องผมก็เลยกลับบ๊ายบายผมกลับบ้าน บัดนี้น้องผมกลับบ้านพี่โอมหนูกลับแล้วหนูบ่ได้มาง่ายเด้อผมเลยตีว่าน้องผมเป็นซีเนี่ยบ่ได้มาง่ายแปลว่าซีบ่มี
อืม
บ้านเลขที่ผม242แม่นบ่
ครับ
งวดมันออก ผมก็เลยตัด4ออกเพราะว่าน้องบ่มาแล้ว
ครับ
น้องผู้หญิงบ่มา4บ่มีผมเลยพญานาคใส่7ตรงกลาง
อืม
ก็เลยออก272บ้านเลขที่ผม นี่ล่ะผมเป็นคนฝันเอาเลขเด้ผมว่าไปขูดไปขีด บ่เอาย้ำ YouTube โอ้บ่เอาน้ำธูปบ่ได้เอาย้ำหยัง
ครับ
บ่ได้เอาน้ำพาน้ำสง ส่วนมาก 100% ผมจะเอา นำความฝันตัวเองปู่เพิ่นบอกว่าจำเป็นต้องไปใช้อยู่นี่
ครับ
เพิ่นจะนิมิตเขาในความฝันเอง แล้ววันนี้งวดออก422แม่นบ่
ครับ
422กับพากันฮู้จักอยู่ดีเนาะเลขของ422 ตอน
ครับผมครับ
นั่นละนั่นแห่งฝันคักครับ ผมฝันว่ากลางบ้านผมนี่ เป็นบ่อบึบลงเลยเป็นบ่อลงเป็นทองคำบ่อทองคำผมละย่างลงไปเล่นในบ่อน่ะกลางเฮือนเลยเด้ครับ
ครับ
ย่างลงไปบึดหนึ่งพญานาคพุ่งหัวขึ้นมาเป็นทองคำเหมือนค่ายทองคำลงเรื่อยๆมา ผมละเอาผ่านไปตรงเอาทองคำ บึดหนึ่งพระขึ้นมาลอยขึ้นมาอีกเป็นพระอัน เป็นพระคนเนี่ยพระเฮากราบเนี่ย
ครับผม
เราชื่อว่าปู่โอมพะนะ
อืม
ปู่โอมขึ้นมาช่วยโอมแล้วนะนี่ถึงคิวโอมแล้วนี่จดหมายโอมเขียนลงไปเห็นไหมช่วยโอมด้วยช่วยลูกโอมด้วยพระอ่านเนี่ยผมอ่ะ
อืม
แล้วซื้อคือกันกับผมมาปู่โอมพะนะ ละหลังจากนั้นผมก็เสด็จขึ้นมาครับเสด็จขึ้นมา ผมก็เลยลงเฟซล่ะเวลาผมฝันยังไงผมจะลงเฟซไปรี่เบิ้งเลยบ่เสีย
ครับ
ผมฝันเป๊ะผมจะเล่าลงเฟซเมื่อเป็นสักขีพยานได้เลยผมจะบ่เคยว่าฝันแล้วๆไปเลยผมจะลงเฟซให้แฟนคลับผมว่าเราฝันแบบนี้เลขเขาแบบนี้อีหลีไปรี่ขึ้นนั่นโลดโอมกับน้องศักดิ์ศรีดอนไปรี่เลยผมฝันเป๊ะๆจังใด ที่ย้อนขึ้นหลังแล้วก็ฝันก้อนเลขออกพร้อมบ่แม่นไปเลขออกแล้วก็มาค่อยมาลงเฟซเด้
ครับ
นั่นล่ะแล้วบัดนี้ หลังจากนั้นผมได้โทรไปหาพระอาจารย์ พระอาจารย์ผมฝันแบบนี้พระอาจารย์คนนี้เพิ่นเป็นคน พระอาจารย์วรชัยวัดป่าดงยางใหญ่เนี่ยก็บ่ให้เลขแต่ว่า
อืม
คันเล่าว่าจ่าสิทธิ์คันเราเอ่ยเลขตัวใดปุ๊บผมสิพาไป
อืม
คันเราเอ่ยปุ๊บออกร้อยทั้งร้อยออกเลยพระองค์นี่แต่ไม่บอกเลขแต่เราสิเขียนว่างไว้เท่านั้น
ครับ ครับที่เรากำลังสร้างเจดีย์นี่แม่นบ่พระอาจารย์วรชัยน่ะ
ใช่ ใช่
เจดีย์ใหญ่
ใช่ครับเพิ่น ว่าจ่าสิทธิ์ถ้าว่าสิโซกก็โซกถ้าว่าดวงเขาก็ดวงเขาออกตัวนี้ก็ออกตัวนี้เซ้ยบอกแล้วก็ นั่นละผมเลยโทรไปถามเล่าเลยว่าโอมบ้านเลขที่แต่ไม่ได้ออกตัวตรงพนาละว่า
อืม
บ้านเลขที่ผม242เลขออก422ผมเลยตัดโตดแฟนคลับผมก็ได้โตด
อืม
มันก็เลยได้น้อย พากันทุ่ม242หลายมันบลัก
ครับ
นั่นล่ะความฝันผมแล้ววันนี้เลขออก50ตอนก้อน242มัน05 50นี่ล่ะเนาะประมาณนี้ล่ะ
ครับ
ผมเฮ็ดยอดผาป่าไป ผมอันเอายอดผาป่ามานับอยู่เฮียนผมเฮ็ดยอดผาป่าไป ตอนแรกลงท้ายด้วย70 70 บาท
อืม
เท่าใดเนาะ 8,000 กว่าลงท้ายด้วย70นั่นล่ะแล้ววันนี้หลังจากนั้นผมเขียนไว้ 8,000 เท่าใดลงท้าย70 บาท หาละตอนนั้นนี่เห็นบ่บัดนี้ พอดียามมื้อคืนว่าผมฝันว่าต้นเงินผมน่ะกลายเป็นต้นทองคำยุบๆๆผมก็บ๊บๆอันนี้ผมบ่ใส่ใจตอนนั้นผมจะรีบเร่งเอาเงินไปถวายเลยลืมคิดเรื่องเลขเลย บัดนี้หลังจาก ผมเอาคนมานับเงินซอยนับต้นไม้เพราะผมไม้บ่พอเนาะไม้ป่าบ่พอแต่ว่านับเป็นยอดเงินแล้วบัดนี้ก็เลยเอาหมอลำมาไว้ล่ะเอาคนมาไว้หลายเป็นหมอลำล่ะคนมาให้นับเงินแล้วผมก็นอนไป มันมีคนดีแน่คนบ่ดีแน่เพราะว่าเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะบ่ได้ว่าเขาดอกเขาละชักเงินออกไป
ครับ
ชักเงินออกไปใส่ผมมานับใหม่บัดนี้ยอดเหลืออัน ไอ้เท่าใดบุลงท้ายด้วย50 ไปถวาย50มันเลขออกมา
อืม
เลขบนออกเท่าไหร่50น่ะขนาดเท่าไหร่บ่เลขล่างออก70นั่นนะครับ
อืม
มันรู้ออกทั้งบนทั้งล่าง
แม่นๆงวดนั้นจำได้อยู่ว่ามันออกไอ้50กับ70นั่นล่ะ
นั่นละครับ
ครับ
ต้น เงินผมฝันว่าต้นเงินผมกลายเป็นต้นทองเหลี่ยมยกๆเบิ่งดูครับเบิ่งความฝันผมเพิ่นมักจะให้ผมในความฝันบ่ต้องไปขูดบ่ต้องไปนั่นเพียงแต่ขอนำปู่ผมขอนำ
อืม
แม่ตะเคียนนี่ยังบ่ทันให้หรือบ่ทันคิว
ครับ
ผมมีแม่ตะเคียนประจำเฮียนเด้
อืม
แม่ตะเคียนนี่ อยู่ในจังหวัดอุดรแม่ตะเคียนองค์นี้ที่เพิ่นสลักเป็นพุทธเจ้าโอ้พุทธรูปเนี่ยมีกันอยู่แค่3คนมีวัดโพธิ์ศรีกูแก้วองค์หนึ่งแล้วก็มีนายใหญ่นายตำรวจใหญ่องค์หนึ่งแล้วผมองค์หนึ่งเพิ่นสลักแค่3องค์ เจ้าอาวาสเพิ่นฮักผมเพิ่นเลยให้ผมมา เพิ่นสิให้ผมอยู่ดอกต่อไปผมรู้อยู่ เพียงแต่ว่าผมบ่ทันเอ่ยปากว่าสิให้หยังเพิ่นจังซี่นะ
ครับ
ก็สิรู้ว่าเพิ่นสิให้เพิ่นฮักผมในความฝันผมบ่เคยใครฝันว่ามีผู้หญิงมากอดมาดม ก็สลับมือฝันจังซี่นะมาขอหอมแก้มขอดมอยู่ ปกติจะมีฝันว่าบ่แม่นฝันลามกเด้บ่ได้แม่นว่าเจ้าของเป็นจังซี่ล่ะฝันหาแต่ผู้ชายบ่แม่นเด้ครับ แล้วก็บ่เคยฝันเห็นนอนนำผู้ชายคนธรรมดาจักเที่ย มีแต่แต่งตรงทรงเครื่องหมดผมก็ฝันว่าบ่เคยฝันว่าเจ้าของเป็นผู้ชายจักเที่ยในความฝันสิใส่ชุดไทย ตลอดเป็นผู้หญิงงามผมยาวสีทองใส่ชุดทองแล้วก็มีหางตลอด
อืม
แล้วในความฝันบ่เคยย่างได้จักเที่ยมีแต่เหาะได้กับเลื่อย เลื่อยบ่แม่นเลื่อยจังซี่ได้เกาะไปนำข้างวังแม่ครับ
ครับ
วืบสิเข้าหน้าต่างก็เหาะไปจังซี่นะในความฝันโอ้
อืม
งงเจ้าของ แต่ฟังไปเฮาก็ ผมเล่าให้ฟังส่ำนี้ล่ะแต่ว่า
ครับ
งวดนี้ก็ลองเบิ่งเฮาแนวทางเบิ่งเนาะ
ครับ
บุญพาวาสนามีผู้ใดได้เบิ่งช่อง YouTube ที่มาถ่ายทำมื้อนี้ก็หาเทื่อมันมีบุญวาสนานำกัน ตะเกาตาหนีขึ้นหลังผมฝันเป๊ะไม่พลาด
ครับ
นอกจากว่าตาหนีไปนาของเฮามองบ่เห็นใน YouTube เนาะ
ครับ
นี่ล่ะผมกะแต่ว่าผมกะอยากให้พี่น้องว่าอย่างงมง่ายเด้อฟังแล้ว ก็สื่อพ่อเฮา ค่ะพอได้ฟังพอได้ใส่ได้สอยไป
ครับ
อย่าถึงขนาดเอาเงินมาทุ่ม
อืม
นี่แหละครับ
ครับ
ผมมัก75กับเลขรถผม
บัดนี้สรุปเนาะพี่โอมเนาะ
ครับ ครับ
สรุปว่า งวดนี้นี่ พี่โอมนี่มักตัวใดแน่พี่โอมเล่นตัวใดแน่งวดนี้
งวดนี้ผมเล่นเลขรถผม
ครับ
ผมสลับเอาสลับเป็นคู่เป็นคู่
ครับผม ตัวใดเลขรถพี่โอม
เลขรถผม4032
4032
นี่เลขรถผม
อืม
พอผมบ่เคยฝันเกี่ยวรถผมแบบนี้แล้วผมมาผมก็มา ไอ้พญานาคมาหาผมอีกคันพญานาคนี่ ก็ต้องเป็น7 ผมน่ะเป็น5อยู่แล้วพญานาคคนเป็นเครื่องคนเครื่องพญานาคเป็นผู้ชายมันก็ต้องเป็น 5 7ข้างล่างมัน7อยู่แล้วเป็นพ้นเป็น5นี่แล้ว
ครับ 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 ครับผม
คันแม่นเสียวเลข3ตัวใส่เด้อ757ลองเบิ่งคันบ่แม่นว่าคันบ่ว่าเอา57มาเป็นเลขล่างซื่อๆนี่
ครับผม
คันลองสิซื้อ57เลขบนก็ต้อง757ลองเบิ่งหรือไม่ก็575ลองเบิ่งเพราะว่า
ครับผม
ผมกับผู้ชายเพิ่นกับผู้ชายเพิ่นก็เป็น7พร้อมจังซี่นะ
ครับผม
นี่บ่ได้ตีมากมายก่ายกองเด้
ครับผม
บ่สับสนเลย
ง่ายๆ
ง่ายๆเพิ่นมาให้แต่ละเทื่อมีแต่ง่ายๆทั้งนั้นอุ้ยขนคิ้วลุก
ครับ ครับ
โอ้ยแม่นแต่พี่น้อง
อืม
เรียกล่างละไป เรียก3 ตัวมันช่างไหน
ครับผม ในส่วนตัวพี่โอมเองเนี่ยพี่โอมมักทั้งล่างเป็นเลขล่าง75นี่เนาะ
ครับเพราะว่าลงบาดาลเด้
ครับผม
ปกติเทื่อนึงฝันว่าเจ้าของนี่บ่มีคนมาเอาไปเล่นบาดาลไปคนเดียว
ครับ
ขี่เรือแล้วโดดจุ่มลงไปเลยแหมโดดลงไปไปเห็นวังเหลี่ยมยบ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 
ครับ อืม
โดดลงไปซื่อๆนี่แต่บ่มีพญานาค ก็ยังออกเลขลาง
อืม
มึงดูตอนน่ะ
ครับ
บ่เห็นพญานาคนี่ออกเลขลาง
เอาก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะ
ครับบัดนี้ผมเลยว่า สิออกบนหรือล่างก็สร้างขอแต่ว่าเพิ่นให้เนาะ
ครับ
โอเคเลยพอเฮาซื้อบนบอกล่างอยู่แล้วครับผม ฝากในเด้อครับองค์พระน้องศักดิ์ศรีอุดรครับผมครับผมหัวหน้าลำเพิ่นนาฏศิลป์เด้อโควิด
ครับผมครับ ครับผมครับ
<laughs> รักษาตัวรักษาตัวสุขุสุขคนยูทูบเบอร์คือการไปใส่แม่ใส่กระดูแลตัวเองสวัสดีคร
ครับผม ครัับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
นี่แหละครับก็เป็นคำเว้าคำจานะครับจากคุณโอมนะครับขน้องศักดิ์ สำหรับตัวเลขตัวเบอร์นะครับที่เพิ่น คิดว่ามันสิออกวันต่อไปเพิ่นกะว่า7557ตาม คำเว้าเพิ่นในคลิปนั่นล่ะครับพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ก็ได้ทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเอาไปวิเคราะห์กันนะครับ สำหรับตัวเลขรถคันที่หายนี่ก็คือตัวคันนี้แหละครับนี่ 4032 นี่แหละครับ ก็จับต้นชนปลายกันเบิ่งนะครับ เอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆสำนักลองเบิ่ง ถ้าเทียได้โชคได้ชัยสำหรับงวดนี้ก็ได้ ก็มี 7557 ที่เพิ่นให้มานะ ตามที่ผมจับใจความได้ ก็ทางช่องก็ให้แนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆ จากทางช่อง Bun Pharui สละครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิขอจบการนำเสนอไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวจังใดคลิปหน้าเฮาสิมาพบมาพ้อกันใหม่ มีเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับตัวเลขแนวทางก็สิมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องจังซี่เป็นประจำนะครับ กับทางช่อง Bun Pharui นะครับ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางครับ ถืกผิดอย่าว่ากัน ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย